โอ้ แม่มีแบงค์พันเยอะมากเลยอะ เห็นเคยแบ่งให้เราบ้างเลย
ทำไมเป็นเด็กแบบนี้ ฮะแม่บอกแล้วใช่ไหมจะเอาอะไรให้มาบอกมาขอแม่เคยไม่ให้หนูเหรอ
อะไรเดี๋ยวนี่แม่พูดอะไรคะเนี่ย
ขออะไรแม่ก็ให้ทั้งนั้นน่ะ นี่อย่าหัดเป็นเด็กแบบนี้นะการที่หยิบไปโดยไม่บอกก็คือขโมย ซื้อขนมมาเยอะแยะเลยเด็กๆอยู่ไหน อ้าว ไปไหนกันหมดแล้ว เด็กๆ
นาชามาช่วยพี่พิมพ์วางเรียงเร็วนี่ของหนูสีขาวเราจะได้เล่นกันสักที
เด็กๆเล่นอะไรกันอยู่นี่
คะ มีกำลังเล่นอันนี้อยู่ค่ะ
นี่ แม่ซื้อขนมมาเต็มเลยไปกินขนมเร็วเยอะแยะเลยนี่แม่วางไว้บนโต๊ะนะแล้วเดี๋ยวแม่มาแม่จะเอาขนมมาให้อาม่าซื้อมาฝากอาม่าด้วยโอเคไหม
ได้ค่ะ
ไป ไปหยิบกินเองนะ
เอาวางไว้นี่ก่อนนะชางั้นเราไปกินขนมกันไหม
ไปค่ะ
ไป นี่นะชา อุ้ยขนมเต็มเลย นี่เอามากินกันเลยนะ
เฮ้ยพี่พิมพ์กระเป๋าตังค์ พี่พิมพ์ป้ากวงลืมไว้แน่เลย
อุ้ย ไม่ได้ลืมหรอกมากคงเดี๋ยวกลับมาเอาแหละนะชา โอ้ แม่มีแบงค์พันเยอะมากเลยอะ เห็นเคยแบ่งให้เราบ้างเลย
เฮ้ย เงินป้ากวงเยอะจัง
โห นั่นสินัชชาเงินเยอะขนาดเนี้ยแม่อะเอามาวางตรงนี้ได้ไงถ้าเกิดว่าคนน่ะขโมยไปหรือมันหายขึ้นมาจะทำยังไงเนี่ย
ถ้าหายไปป้ากวงก็ไม่รู้หรอก
เฮ้นัชชาพูดอย่างนี้หมายความว่ายังไงฮะ
ไม่ใช่หนูหมายความว่าถ้าหายไปป้ากวงคงไม่รู้หรอกมันมีหลายใบ
อ๋อแล้วไปแล้วไป นี่เอาเก็บใส่กระเป๋าเลยเดี๋ยวมีคนขโมยเดี๋ยวมันหาย ไปนัชชาเราขนมไปกินตรงนู้นกันดีกว่าเนาะจะได้เล่นหมากรุกด้วยไป
A few moments later.
เอาขนมไปให้อาม่าแค่นี้เมาส์มอยกันนานเลยอะเด็กๆมาเอาขนมไปแล้วเหรอ ฮะ อะไรนี่ใครโทรมา ฮัลโหล อ๋อค่ะใช่ใช่ใช่ที่ประตูรั้วขาว อ๋อมีเก็บเงินปลายทางด้วยเหรออ๋อเออใช่ลืมเท่าไหร่นะ500ใช่ไหมคะโอเคโอเค รอสักครู่ค่ะเดี๋ยวลงไปนะคะ สวัสดีค่ะ แหม นั่งปุ๊บโทรปั๊บอยู่ข้างล่างตั้งนานก็ไม่โทร500เหรออ๋อเมื่อกี้นี้เขาทอนมา500พอดีเป๊ะมีแบงค์500พอดีเลย อยู่ไหนนี่ เอ้าแบงค์500ไปไหนอะ เดี๋ยวจำได้ว่าเมื่อกี้ที่ซื้อของเขาทอนแบงค์500แน่นอน500น่ะอยู่ไหนทำไมมีแต่แบงค์20เฮ้ยแบงค์พัน หรือว่าหยอดไว้ในกระเป๋าเดี๋ยว นี่ก็มีแต่เหรียญอ๋อดูอะไรก็ไม่รู้นี่ อุ๊ยเดี๋ยวนะ ตะกี้ตอนกลับมาเอากระเป๋านี่วางกระเป๋านี่วางตรงนี้ทำไมเมื่อกี้มันอยู่ในนี้อ่ะ ใครมาหยิบจากกระเป๋าหรือเปล่าเนี่ย
A few moments later.
เลยต้องโอน
อุ้ย เจ็บปะกวง
เจอป้ากวางแล้วจะอุ๊ยทำไมอ่ะนี่นัชชาเจอก็ดีแล้วเห็นตังป้ากวางไหมตังป้ากวางหายไปอ่ะ
หนูไม่ได้ไปนะคะ
ก็ถามเฉยๆก็ไม่ได้ว่าหนูออกไปซะหน่อยมีพิรุษนะเนี่ยทำไมต้องทำท่าตกใจด้วยมีอะไรหรือเปล่าเนี่ย
ไม่มีจริงๆค่ะ
นี่นัชชาตังป้ากวางหายไปตั้ง500แน่เห็นมั้งไหม
อ๋อพี่พิมพ์ค่ะหนูเห็นพี่พิมพ์มีกระเป๋าตังค์ป้ากวงด้วยค่ะ
ฮะ พิมพ์มีกระเป๋าตังป้ากวางนัชชาดูวิ่งไปเลยพิมพ์เหรอ โห วันก่อนบอกอยากกินชานมไข่มุกแล้วแม่ไม่ยอมสั่งให้ หยิบไปเหรอ หยิบไปไม่บอกแบบนี้มันก็ขโมยนะแม่ไม่เคยสอนแบบนี้นะ เดี๋ยวเธอเดี๋ยวเนี่ยอยู่ไหนเนี่ยน้องพิมพ์อยู่ไหนเนี่ย น้องพิมพ์
ฮะ
นี่ ทำไมเป็นเด็กแบบนี้ ฮะแม่บอกแล้วใช่ไหมจะเอาอะไรให้มาบอกมาขอแม่เคยไม่ให้หนูเหรอ
อะไรเดี๋ยวนี่แม่พูดอะไรคะเนี่ย
ขออะไรแม่ก็ให้ทั้งนั้นน่ะ นี่อย่าหัดเป็นเด็กแบบนี้นะการที่หยิบไปโดยไม่บอกก็คือขโมยแม่บอกแล้วไงห้ามขโมยของ
อะไรขโมยอะไรคะแม่นี่แค่โทรศัพท์หนูขโมยอะไรคะ
นี่แม่รู้หมดแล้วยังมาทำเป็นไม่รู้เรื่องเงินแม่หายไปอ่ะแล้วนัชชาบอกแม่แล้วนะว่าเขาเห็นน้องพิมพ์หยิบกระเป๋าตังค์แม่
เอ้า ไม่ใช่นะคะแม่ก็แม่วางเปิดอ้าซ่าไว้อะค่ะหนูก็เลยหยิบมาแล้วก็ปิดจะเก็บใส่กระเป๋าให้แค่นี้เองหนูยังไม่ได้จับอะไรเลยแล้วเงินแม่หายเกี่ยวอะไรกับหนูล่ะคะแม่อะค่ะวางกระเป๋าตังค์ทิ้งส่งไว้เองนี่คะ
นี่บ้านนี้มันก็มีแค่เนี้ยวันนี้ไม่มีใครอยู่เลยมีแม่มีหนูมีนัชชาแล้วคนที่หยิบกระเป๋าตังค์แม่มาเปิดก็คือพิมพ์แล้วเงินมันก็หายไปไม่รู้แหละน้องพิมพ์ต้องยอมรับจะทำผิดยอมรับผิดขอโทษแม่ก็ให้อภัยแล้วถ้าทำผิดแล้วไม่ยอมรับเนี่ยเรียกว่าอะไรดีอะแม่ไม่ให้อภัยเอางี้ต้องโดนลงโทษ
ฮะ
500ก็คือหักค่าขนมไปเลยอาทิตย์หนึ่งไม่ได้นะ
แม่หนูไม่ได้เอาไปค่ะ
โอ้ยใครๆก็พูดได้แล้วนี่ไหนหลักฐานเรา
อ่ะแล้วในหลักฐานว่าหนูเอาไปล่ะคะแม่
ก็แม่มีพยานบุคคลไงนัชชาบอกว่าเขาเห็นหนูว่าหยิบกระเป๋าตังค์แม่มาหนูมีพยานบุคคลไหมล่ะไม่มีอ่ะนี่หักค่าขนมนะที่หลังอย่าทำแบบนี้จะเอาอะไรก็มาขอสิ โอ้ย
นัชชาทำไมมาใส่ร้ายแบบนี้เนี่ย
ว่าเราทำด้วยดีกว่า
อะไรอ่ะโหนัชชานั่งกิน ขนม ฮะ นั่นมันขนมแพงๆดีๆทั้งนั้นเลยนี่ นัชชาไปเอาเงินที่ไหนเยอะแยะมาซื้อเยอะขนาดนั้นน่ะ <gasps> หรือว่า เงินที่หายไป จะเป็นฝีมือของนัชชา และนัชชาก็มาโบยเรา จับได้ขนาดเขาแบบนี้เอาไปฟ้องแม่เลย โดนแน่นัชชา แม่คะแม่คะหนูรู้แล้วค่ะว่าใครเป็นคนขโมยเงินแม่ไปอะค่ะ
อะไร เดี๋ยวยังไม่จบอีกเหรอเรื่องนี้แม่ก็ตัดสินไปแล้วไง หักค่าขนม
แม่ฟังหนูก่อนสิคะคราวนี้หนูมีหลักฐานแล้วค่ะว่ามีคนที่ขโมยเงินแม่ไปจริงๆที่ไม่ใช่หนูอะค่ะ โอ้ยไปดูก่อนไปดูก่อนแม่ไปดูก่อนค่ะ
อะไร อะอะไรมีหลักฐานอะไร
มีหลักฐานเลยนี่ไงค่ะอ้าวหายไปไหนแล้วแต่นี่ไงคะแม่ขนมของนัชชาแม่นี่ไงคะขนมของนัชชาค่ะนัชชาคิดดูเป็นเด็กเป็นเล็กเจ้าเงินที่ไหนเยอะแยะไปซื้อนัชชาเขาเอาเงิน500ของแม่ไปซื้อไงล่ะคะ
อ้าวแล้วหนูรู้ไงนี่ของนัชชา
ก็เห็นนัชชานั่งกินอยู่ค่ะ
อ้าวแล้วไปไหนแล้วเนี่ย
โอ้ยนัชชาวันนี้รอดไปแต่พรุ่งนี้ไม่รอดแน่พรุ่งนี้แม่ก็รอถามเขาแล้วกันว่าอันนี้ของเขาหรือเปล่าค่ะ
เอาตังค์ที่ไหนซื้ออ่ะเนี่ยแพงจริงด้วยเนี่ย นี่รสอะไรอ่ะองุ่น
องุ่นเคียวโฮเอ้ยไม่ใช่
มันจะมีองุ่นกับส้มแม่ชิมแล้วแม่ว่าอร่อยทั้งสองอัน
หนูไม่ชอบส้มอะค่ะ
เหรอ อ้าวนัชชามาแล้วมาแล้วเนี่ย
ป้ากวงค่ะนี่ขนมหนูค่ะหนูเอากลับบ้านด้วยเมื่อวานค่ะ
เดี๋ยวนัชชาขนมกล่องนี้กับกล่องนี้เป็นของใครคะ
ของหนูค่ะ
ของหนูเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
นั่นไงเชื่อหนูหรือยังคะแม่
นัชชานี่ หนูอ่ะทำไมเป็นเด็กแบบนี้อ่ะมาบอกว่าพี่พิมพ์เอาตังค์ไปจริงๆแล้วนัชชาเอาไปใช่ไหมไม่งั้นนัชชาจะเอาตังค์ที่ไหนไปซื้อขนมแบบนี้ได้เนี่ยป้ากวางรู้ป้ากวางเห็นที่บองมาเช่ก็มีขายใช่ไหมแล้วหนูเคยบอกว่าอยากกินไงเนี่ยแล้วเอาตังค์ป้ากวางไปซื้อใช่ไหมทีหลังทำอย่างนี้ไม่ได้นะต้องขอสินัชชาแล้วหนูที่แย่ก็คือไปบอกว่าพี่พิมพ์เอาไปได้ยังไงอะฮะ
ใช่ ใช่นะชาทำไมมาโบยพี่พิมพ์อ่ะ
หนูไม่ได้เอาไปค่ะป้ากวง
เอา
นัชชาไปก็ต้องยอมรับสิ
นัชชาเอาร้องไห้ใหญ่เลยเอาเดี๋ยวแม่เดินไปดูก่อน
ไม่ยอมรับก็ยังมาโบยคนอื่นอีก
โอ้ไม่ต้องร้องนะชาร้องทำไมอะลูก ต้องร้องนะ โอ้ยไม่หยุดร้องไห้สักทีแล้วจะคุยกันรู้เรื่องไหมเนี่ย
อ้าวพี่กวางนัชชาร้องไห้ทำไมคะ
นี่สาก็นัชชาน่ะมีตังค์ที่ไหนไม่รู้ไปซื้อขนมมาเยอะแยะเลยน่ะขนมญี่ปุ่นแพงๆทั้งนั้นเลยที่เขาเคยบอกว่าอยากกินที่บองมาเช่เขาเอาตังค์พี่ไปซื้อมา
หนูไม่
อ้าวจริงเหรอนัชชา
ได้เอาไป เมื่อวานอาม่ากลับมาจากเที่ยวซื้อขนมมาฝากหนูเลย
อะ เดี๋ยวนะ ขนมเดี๋ยวหยุดร้องก่อนพูดให้รู้เรื่องป้ากวางฟังไม่รู้เรื่องจริงๆขนมญี่ปุ่นที่อยู่บนโต๊ะหนูเอาตังค์ป้ากวางไปซื้อหรือเปล่า
ไม่ค่ะ
แล้วมาจากไหนนะ
เมื่อวานอาม่ากลับมาจากเที่ยวซื้อขนมมาฝากหนูเลยค่ะ
เออจริงด้วยเมื่อวานอาม่าไปเที่ยว อ๋อขนมเนี่ยอาม่าซื้อมาเหรอ เดี๋ยวป้ากวางโทรถามอาม่าก่อนนะ เงียบๆก่อนใช่ มันจะมีกล่องสีขาวใช่ไหมขนมญี่ปุ่นอ๋อแล้วกล่องสีน้ำตาล อ๋อแม่ให้นะชาเหรอ เออ <laughs> เปล่าไม่มีอะไรสงสัยโอเคแค่นี้นะ อาม่าให้จริงๆด้วยแล้วนัชชาปล่อยให้ป้ากวางกับพี่พิมพ์ดุหนูทำไมตั้งเยอะตั้งแยะทำไมไม่บอกเล่า
ก็ป้ากวงกับพี่พิมพ์มาดูกันใหญ่เลยหนูก็ไม่รู้ว่าจะพูดตอนไหน
พี่สารู้เลยใช่ไหมคะว่านัชชาค่ะขโมยเงินแม่ไป500 บาทอะค่ะ
แบงค์500เหรอคะพี่กวาง
ใช่แบงค์500
อ๋อ
มีอะไรในกระเป๋า
พี่กวางลืมตังค์ไว้อีกแล้ว500
แม่
พี่ลืมเหรอ
อ๋อ สามาวางไว้ให้โต๊ะที่โต๊ะทำงานแล้วค่ะพี่กวาง
เอามาวางแล้ว
ใช่ค่ะแบงค์ 500
แม่ค่ะ แม่ลืมไว้ในกระเป๋ากางเกงแล้วแม่ก็มาบ้อยหนูมาบ้อยน้องโถนัชชาก็น่าสงสารนะพี่พิมก็น่าสงสาร
ก็เธอก็บ้วยกันเองด้วยนี่
อาจื้อ
นะจ๊ะขนมที่อาม่าให้มาน่ากินมากเลยนะแบ่งให้พี่พิมพ์ด้วยได้ไหมแบ่งให้แม่ไปกินนมกันเลยเด็กๆไป
แม่
ลืมไว้เหรอ อ๋อในของเกงโอ้จะแบบแม่ค้าทอนรีบยัดใส่กระเป๋าเลย